สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคนเนาะพบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง วันนี้กับพบพ้อกันอยู่กันหน้าพ่อน้องมินนี่เนาะ มามัดข้าวซอยเพิ่นแล้วก็ ขนข้าวซอยพี่น้อง รถแรกของเฮามื้อนี้ รถแรกรถแรกแจกแถม บ่ผ่านบ่ผ่าน
แรงขนาดเราเอ้ย
หนักเกินเนาะ
โอ้เนาะ
ที่แท้มันก็บ่ได้สูงเพราะบันไดเด้
มันบ่ได้สูงปานใดแต่ว่ามันหนัก
มันหนัก คนเลี้ยงดีเกิน บาดนี้ชอดปุ๊ดพี่น้องเอ๋ย นี่ น้องออนเลี้ยงโอ้ยเลี้ยงคักขนาดเลยเลี้ยงอะไรก็บ่เต็ม จนยอมจนพ่อนะนะ เลี้ยงอะไรก็บ่เต็มจักเทื่อ
หนักจักเลย
จัดเต็มเลยข้าวลุงเรางามพี่น้อง บ่มีหญ้าจักเม็ด มีแต่ข้าวเน้นๆเครื่องก็ ใบข้าวใบเขือก็บ่ค่อยมีนะเกลี้ยงเอ้ยงามอีหลี ได้ช่อยอยู่ ป้ามินเรามัดอยู่ทางพวก แล้วก็น้องอ้อนกับผู้ย่างขึ้นไปทางสาวจอย นั่นก็สิเป็นสาวจอยเนาะอันนี้หญ้าน้องมินนี่เพิ่นหาปลูกงัว หญ้าน้องมินนี่อันนี้ ป่ะเอา อ่าคนเขาพี่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องกด Subscribe เนาะ ช่องเขยหล่าพี่น้องเลยฝากเป็นกำลังใจเนาะ อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จงบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องเขยหล่าเด้อพี่น้องเด้อ
เงินมันจะหนักเก่าเลยล่ะบ่าว
หนักบ่
ไม่มันหนัก
ไม่มันยังเป็นมันยังอันนั้นเนาะมันยังหนักมันยังเนื้อลาย
เนื้อหลาย
น้ำลาย มันละห้อยคือคือ
หนักก็เพิ่มขึ้นหลายร้อยโลนะ
เออ ขนาดแค่เฮือนนะก็ได้ เฮ็ดเฮือนใหม่เด้พี่น้อง มองเก็บข้าว มองเก็บข้าวลุง โอ้อยู่ไปอยู่มันเด้อโศกโศกมันมันงู เดี๋ยวหยุดสักก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวอยู่อันนี้ก็ บ่ขึ้นบ่ขึ้นพี่น้อง เดี๋ยว หนักเกินเนาะ หนัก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  อยู่รถก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเบิ่งคักเลยน่าสิยากยากแน่น้อยหนึ่ง เพราะมันก็เปียกอีกเนาะ นะ ถอยเอาเหลี่ยมก่อนถอยเอาเหลี่ยมก่อนเนาะเตรียมอยู่รถก่อนพี่น้องท้ายกับผ่านมาด้วยดีพี่น้องเอ้ย รอบสอง นิ่มๆเลยฟ้าทางไป นั่นคือว่าสั้น กระดดกระเด็ดแน่นอนเนาะ เออนี่เป็นสวนกล้วยเขาป้าเนาะ เบิ่งก่อนนะ มันก็สิเป็นกอกเพิ่น ทางกอกไว้สูบน้ำให้ งัว สูบน้ำไว้ให้งัว เออเนาะ ก็ไผ่เพิ่นก็หลายขนาดเด้อ อืม หกเจ็ดกอพุ่นน่ะกว้างเติบทางนี้ก็เนาะ นี่ก็ สวน โอเคเดี๋ยวคนเข่าก่อนพี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะเนาะ คนเลี้ยงเฮาพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
น้องออนพี่น้องเป็นคนเลี้ยง
เลี้ยงมือเลี้ยงเมื่อกี้จะไปเกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นเฮ็ดอะไรก็บ่เต็มจักเทื่อ
อ่อนนี่
จนสั่งจนสั่งเบรกนะพี่น้องจนสั่งพอ
ฝนตกฝนตกกล่องจำภูเขาเนี่ย จัดนักจัดเต็มน้องออนวะ
บ่เต็มจักเทื่อเพิ่นเลี้ยง มันนี่ไก่เพิ่นเลี้ยงคือเก่าเนาะ มื้อนี้ทีมงานหน่อยอหลีมื้อนี้ ไผก็เกี่ยวข้าวน้องมอด กับน้องเยี่ยมเพิ่นก็ไปซอยอันแม่ย่าเพิ่นกับ อันแม่ย่ากับแม่เฒ่าเนาะ
น้องมันก็ต้องเยี่ยมมาไหน
เออ
ว่า
บ่เลยเกี่ยวข้าวตัวเองในไส
บ่เดี๋ยว ว่าก็ต้องเยี่ยมช่วยแม่ย่าไม่เท่าเพิ่น
เบิ่งเอาป้าไปเอาป้าไปให้ในเฮือนแล้วก็ พากันไป เออตกข้าวที่สัน
ก็เอ๊ะมันต้องมาบอกเขาใจว่าเกี่ยวของตัวเองถึงว่า
โอ้ย <laughs> ไปพุ่นเด้อ ไปหมดสอง เขาเจ้าใส่วิธีแบบ อันนั้นเลยพี่น้องตัดเอาเลย
ยาวๆพี่น้องเอ้ย เอากันนะขนาดขนาดเพิ่นว่า
หนักมากพี่น้อง
มา เอา
แสดงว่าโดนนั่นโดนน้องเยี่ยมกับน้องมอดตัวเนาะ
น้องมอสกับน้องเยี่ยมมาเกี่ยวข้าวเจ้าของ แล้วมาเกี่ยวข้าวซอยแม่ย่าในเฒ่าพู
อ่า
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
วันแล้วไปหาหญ้ากับแม่เฒ่าแล้วน้องออนเอ้ยโตกับฟ้าวหาหญ้าขนาดน่ะ <laughs> จังเลยไปหาเกี่ยวน้ำหญ้า เขาแล้วเขาลงมีห้วย ตั้งแต่เช้าผู้ใด
ไปได้เท่า
เออ มองว่าไปแวในเฮือนนะเอาปลาไปใหายในเฮือนเลยครับ พากันไปถามว่าสิไปใจไปเกี่ยวเขานะมัน อาเตี้ยเพิ่นว่า เขาเกี่ยวเข่าบ่มื้อนี้ เออหน้าเพิ่นเองนะ
หน้าบ่ตาคือเก่ายังบ่แล้ว
เออไปเกี่ยวของเบาตานะบ่เออ กาว่าแล้วบ่มื้อนี้
แล้วรักหน้าแปดไทยเหรอวะ
แปดให้ เออ
เราก็จ้างคนนำ
อืมหน้าแปดให้เนาะ น่าสิแล้วสะแปดให้
เข้าไปก็
ของหมอต้า
ยังไปให้นึง
ยังแปดให้ของหมอจ้างได้ลุง วานนี้หมอจ้างเด้ พาพี่น้องซอยกันคนอีกก่อนเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย คนกสิมาพี่น้องเอ้ยบาดนี่ มือตื้อๆเลยตะกี้แดดเปรี้ยง รอบที่สองเฮา รถที่สองประมาณ ทั้งหมดเดี๋ยวสิเบิ่งเนาะ สิมีอยู่ประมาณ ประมาณ ทั้งหมดนี่น่าสิ เจ็ดแปดรถ เขานี่เนาะของก็คนไปสอง ยังหลายอะไรยังประมาณเจ็ดแปดรถพอแล้วคิดว่า เอ๊ะแม่นหมดเลยแถวนี้ อยู่ขยาอยู่ เพียบเลย ซ้ำสิกินงัว กินหญ้านี่ ซ้ำสินัวๆเลย วิถีชีวิตพี่น้องวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนา คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน คันบ่หาก็บ่ได้ ผ่านแบบวุดวิด เสียวแต่ในนี่น้อยหนึ่ง คันเว้าพอทมซะนี่ กองเข้าเพิ่นก็ใหญ่แล้วเด้อโห อืมมืดมืดมืดฝนมืดฝนพี่น้องมืดฝน มันสิบ่มีหม่องไว้แล้วเนาะลุง
โอ้ยมันไหวพี่น้องเอ้ย
อ่า
เอามากขนาด
เข้ามากเขา
เนาะสองสามมัดก็บ่อยากไหวเลย
แม่น ยอมรับว่าเขานักเขางามเนาะ คันแม่นว่าสีแล้ววัน ให้อันเข้ามาชื่อนี่โอ้โธ่ นักคือคือหลายโลขนาด พอเฮ็ดสองอันอยู่ได้อันนี้นะเนาะคันเว้าเนาะ ข้องนี่เออข้องหนึงไว้กันใส่ข้าว
ของเขาเนาะ
เออ มันจักสบาย คอกเฟืองคอกกองข้าวนำ
พอแล้ว
พ่อลุงพ่อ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 โอเค
มาด้วยพี่น้องเอ้ย สองรถ แน่นอัดๆเลย
กะว่ายังอีกประมาณ เจ็ดเนาะคิดว่า
ทำเบิดทงนี้ หรือว่าเบิดตัวมัน
ผู้วันมัดนี่แหละ กันบ่กว่าอีกเนาะ
ฮอดบ่ว่า
บ่ฮอดบ่
เขาเก็บไปนี่
จักให้แหละกะว่าเฮาเอาไปนี่
เอาไปตรงไหนนี่
เออ สามบ่หรือสี่
ตามให้ครึ่ง
สามให้ครึ่งตอนรอบก่อนเด้อซะ
นกก้อนนะ ต้องให้ครึ่งก่อนให้ยาวดิ
อืม
ใช้ให้บ่ยาว
แสดงว่าเก็บไปแล้วหกให้ ยัง
ยังลายอยู่
หกให้
นี่จะให้ยาวได้บัดนี้
นาน
ยังให้ยาวสามให้
ยาวสามสามให้นะก็ ลดปลายแล้ว
เก้านั่นสามให้สามรถไหน
นานเห็นบ่
เก้าว่าพังพังเวิร์กปีนี้มันได้ให้เป็นรถอยู่
ผู้ขั้นว่านะสามโลก็เป็นห้าพวกให้น้อยอีกโอ้ยอย่างต่ำพี่น้องเอ้ยประมาณ หกซะ
ดูแล้ว
ยังเหลืออีกหกรถ
รับหกรถพี่น้องเอ้ย
อืม พอดีเป็นแปดรถรถแต่ละรถนี่ได้อยู่ประมาณ
สิบสอง
สิบสอบเนาะหกรถก็
หกสิบ
หกสิบ ว่านนี่แปดรถ
วันแปดรถพี่น้อง
แปดสิบร้อยสี่สิบ ปาดโต ร้อยสี่สิบพี่น้องเขานี่
พันพันสี่ห้อหรอ
เออคันได้นั่นน่ะดีเนาะ
แม่น
ร้อยสี่สิบนี่ถือว่า โอ้ปีนี้ ยันฮอดสองร้อยอยู่คันชุมนี้ได้ร้อยสี่สิบนี่
แม่นแหละ
เพราะว่าตัวเรือนนะโอ้ยังก็
เรือแห้งหลายเติมเนาะ
หลายผัดงามมาลี
แถมงามอีกนะ
มันเป็นเป้งอยู่เขาอันนั้นนะ
แม่นเขาโอ้มีแต่พี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่บักห่วงขาศอกขาศอกเลย
แมน
ยอดเลยปีนี้เขามากพร้อมได้หรือเปล่า
เออเขาผัดเม็ดเต็มเนาะ
เม็ดเต็มบ่มีเม็ดรีบนะพี่น้อง
เพราะว่าพ้นดีมันเลยบ่มีเขารีบ
แม่นหรือเปล่า
มันเม็ดเต็ม
เม็ดมันตื่นมันเนาะ
แม่นลุงแถม คักอีกนานแบบว่านะคำแม่นจ้างคนกับเขาจะเกี่ยวขนาด
แม่น
มันบ่มีหญ้า
ผมม่วนอะไรเกี่ยวว่าเนี่ย
เออ มันบ่มีหญ้า
บ่มีหยัง
เออ
สองเข่าบัดหนักเด้
เออ เต็มกำเต็ม
เกี่ยวม่วนนะเขาเจ้าอ่ะ
บ่อยากเต็มกำซ้ำปวดแขนแล้ว
กำในกรงบ่จะเต็มกำในกรงเลย
มันหลุด
ผักเขาอ่ะ
ผู้เกี่ยวม่วนได้พี่น้องคันจ้างบ่มีหญ้านี่
แม่น
เขาเลยก็เขางามอีกนี่เขาม่วน
มา ม่วน
คันว่า
แมงมันกับสีลายนี่ละบ่
ก็แม่นลุง
มันกับสีลาย
ซ้ำสีนัวเนาะ
อ่ะ
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง
คลิปหน้าพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพอกันคลิปหน้าค้นเข่าต่อก่อนสบายดี